โฟกัสจีระกุลผอมแล้วแขนขาลดลงมากคอมเมนต์ถล่มเข้ามารัวๆ ทุ่มเทอย่างจริงจังด้วยความตั้งใจ และความมุ่งมั่นที่มีสำหรับนักแสดงสาวโฟกัสจีระกุล เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายด้วยการลดน้ำหนักให้กลับมาหุ่นสวยเป๊ะเหมือนเดิม ล่าสุดก็ได้มีคลิปของโฟกัสที่บอกได้เลยว่าผอมลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วทั้งขาทั้งแขนลดลงเยอะมากจนหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยเฉิดฉายสุดๆ เท่านั้นยังไม่พอแฟนๆที่มีโอกาสได้เจอตัวจริงของโฟกัสต่างก็เข้ามาคอมเมนต์คอนเฟิร์มถึงตัวจริงที่ดูผอมตัวเล็กมากกว่าในคลิปอีกด้วย แขนลดลงเยอะเลย เห็นที่งานองค์พระเมื่อคืนตัวเล็กกว่าในจอเยอะเลยค่ะ หน้าเล็กนิดเดียว เจอที่งานองค์พระ ตัวจริงผอมแล้วค่ะสวยขาวมากน่ารัก เจอที่งานองค์พระสวยน่ารักเริ่มผอมน่ารักมากค่ะ เห็นตัวจริงที่องค์พระไม่อ้วนเลยนะผอมสวยมากค่ะ ตัวจริงเล็กมากเจองานวัดไร่ขิงสวยมาก ตัวจริงสวยมากไม่กล้าไปซื้อด้วยที่องค์พระเพราะเขินคนสวย เจอตัวจริงตัวเล็กปุ๊กปิ๊กมาก